ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างมันมันเกินฝันไหมกับกระแสที่มัน
เกิดขึ้น
เกิดขึ้น ขนาดนี้
เกินฝันเพราะว่าในความฝันไม่ได้
อืม ดัง
คาดว่า จะ มีคนชื่นชอบในงานแล้วก็ชื่นชอบในตัวตนของเรามากขนาดนี้ในความฝันจริงๆแล้วต้องบอกว่า ทุกๆวันมันคือกำไรของชีวิตที่เราได้ทำอะไรได้เจอเรื่องราวดีๆได้ส่งมอบความรู้สึกดีๆแต่แต่กำไรรอบนี้มันเป็นกำไรที่แบบ ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนนะครับก็ก็สุดยอด
โอ้แล้วครับ ของโป มันไม่เกินฝันเพราะว่าเราไม่ได้ฝันไว้ เราได้ทำอะไรที่มันแบบมันน่าเหลือเชื่อกับตัวเองมากเพราะว่าหลายๆสิ่งเราเรามักจะมีกำแพงกับตัวเองอย่างเช่น เรื่องง่ายคือการเต้นการร้องเพลงอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้มั่นใจ พอวันหนึ่ง ทีมบอกว่าเฮ้ยเราทำได้นะ ลองฝึกดูหน่อยอย่างเงี้ยแล้ว ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ทำพอ เห็นตัวเองทุกวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้อยู่กับ Be On Cloud ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องความพยายามนะคะกว่าเราจะมาถึงแบบจุดนี้ในการตั้งตั้งตั้งแต่ตอนถ่ายทำเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเราพยายามมามากขนาดไหนยังไงบ้างอยากให้ช่วยเล่าให้ฟัง
มันทุ่มสุดตัวแค่ไหน
โหมัน
ไปหู
มัน ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้โดยที่สุจริตและก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะผมจะคิดอย่างนี้ตลอด <laughs> แล้วเวลาทำงานคือผมเอางานทุกอย่างโยนทิ้งหมดเลยทุกอย่างที่มีแล้วมาโฟกัส ที่ KinnPorsche โฟกัสกับโปรเจกต์ต่างๆของ KinnPorsche เนี่ยตลอดปีครึ่งคือทุกงานผมโยนทิ้งหมดจริงๆ สำหรับผมเท่านี้ก็ถือว่าถือว่า ผมให้ ให้คุณค่ากับงานนี้มากแล้วแล้วยังได้ผลตอบรับที่ดีแล้วมีคนที่รักที่ชอบแล้วก็ ผมว่ามันก็ยังไปต่อได้อีกในความรู้สึกที่เราจะส่งออกไปครับ
คือมันเหมือนคุ้มค่ากับการที่เราเลือกที่จะวางโปรเจกต์อื่นแต่เรามาทุ่มให้เวลากับ
ใช่ถามว่าเต็มที่ขนาดไหนเต็มที่ที่สุดเท่าที่อย่างที่บอกว่าเท่าที่ผมจะนึกออกโดยที่ผมไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่นนะครับ
โตแล้วคะ
อโปล่ะ
คือ คือเหมือนเราไม่รู้หรอกว่าณวันนั้นมันจะเป็นแบบวันนี้ เพราะว่า ทุกเอ่อทุกครั้งที่เข้าถ่ายอ่ะ บทมันแปลกใหม่มาก ซึ่งถ้าเกิด คนดันไม่ชอบแฟนๆไม่ชอบไม่ให้การตอบรับที่ดีก็อาจจะล้มไปเลยก็ได้แต่วันนี้จริงๆสิ่งหนึ่งก็คืออยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบว่า ให้การตอบรับที่ดีมากมันเติมเต็มเราไปทุกวันนะแล้วเราก็อยากจะส่งความสุขตอบแทนให้กับทุกๆคนในทุกวันเช่นกัน เรา เราเหนื่อยกันมากๆณวันนั้นด้วยความที่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบวันนี้ เราเหนื่อยชนิดที่แบบ เราไม่รู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วครับเราแค่ทำไปเรื่อยๆ
กับชื่อเสียงที่ต่างๆที่มันเข้ามาถือว่าแบบประสบความสำเร็จ
ผมมองว่าชื่อเสียงคือผลพลอยได้นะ
อืม
สิ่งที่สำเร็จที่สุดคือ เราส่งความสุขให้คนและถึงจริงๆด้วยแล้วทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขขึ้นเราดีใจมากเพราะการกำลังใจของเขาก็ทำให้พวกเรามีความสุขเช่นกันมันเหมือนแบบเติมเต็มกันไปมาเออ
พลัง พลังจากแบบพลัง support จากแฟนคลับในไทยก็คือแบบว่าเป็นพลังใจที่ดีแต่ว่าพอแบบกระแสจากแฟนคลับต่างชาติมันก็ยิ่งทวีคูณความรู้สึกของพวกเรา
คือแค่รู้สึกว่าเหมือน KinnPorsche แบบ เป็นสารที่ทั่วโลกเข้าใจ ได้ในแบบเดียวกันเลยครับก็ประทับใจ
คิดว่าอะไรมันคือกุญแจที่ทำให้เรามายืนตรงนี้แล้วก็มี world tour กับแฟนๆทั่วโลกอ่ะอืม
ถ้าถ้าสำหรับผมสำหรับพี่นะ ก็ ผมคือว่าคือคือเราเราโฟกัสอย่างเดียวจริงๆผมเชื่อในการโฟกัสอย่างแรกอย่างที่สองก็คือ ทีมคุยกันแต่แรกผมคุยกับโปผมคุยกับพี่ปอนตั้งแต่ชวนเขามาทีแรกเลยว่า อยากทำอะไรที่มันแตกต่างอยากทำอะไรที่มันกล้าที่จะทำจริงๆไม่ใช่ว่าแบบขายไปว่าจะทำแล้วก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่า key ตรงนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนได้ get ความเป็นมนุษย์ในเรื่องได้ get ความ talent ได้ get ความน่ารักได้ get get ความเซ็กซี่ต่างๆในเรื่องจนเกิดให้เกิดให้เป็น KinnPorsche ถึงทุกวันนี้ครับ
ตัวเราเป็นตัวแทนของคุณพอค่ะอยากให้พูดถึงความรู้สึกของการเป็นนักแสดงของสายซีรีส์วายอะค่ะว่าเรารู้สึกยังไงบ้างเรามีกรอบหรือมีอะไรยังไงกับคำพูดคำนี้บ้างคะ
อืม โปหรือพี่
ผมมองว่า คือถ้าเกิดเป็นแบบภาพลักษณ์ภายนอกเรื่องเราอาจจะเป็นซีรีส์วาย
อืม
แต่เป้าหมายที่เราวางกันตั้งแต่แรกอะเราไม่ได้วางว่าเราคือซีรีส์วาย
อืม
เราคือ ซีรีส์หนึ่งที่เล่าถึงความเป็นมนุษย์
อืม
ได้อย่างชัดเจนว่า มนุษย์ทุกคนบนโลกอะเติมเต็มกันยังไงบ้างถึงอยู่ด้วยกันได้มันไม่ใช่แค่ว่าแบบมาเจอกันแล้วแบบ มาอยู่ด้วยกันในบาง part แต่ว่า KinnPorsche คือเหมือน โชว์ให้เห็นว่า เติมเต็มกันในมุมไหนบ้างอะไรครับซึ่งโปว่าอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่น่าสนใจแล้วมันโชคดีที่สุดเลยคือเป็นสิ่งที่ทั่วโลกดันเข้าใจตรงกับเราในสารที่เราสื่อไป ซึ่ง ดีใจมากๆแล้วเมื่อกี้แบบขอตอบคำถามว่า key หลักที่ทำให้ KinnPorsche มาทุกวันนี้คือสำหรับโปโปมองว่าเป็นเรื่องของ การวางแผน เขาพี่ปอนวางแผนตั้งแต่แรกว่า KinnPorsche จะทำยังไงแต่ละนักแสดงคือจะอยู่ในตำแหน่งแบบไหน แล้วสิ่งที่ ทั้งทีมงานและทุกคนได้ได้จาก Be On Cloud คือความเป็นมนุษย์ความเป็นธรรมชาติเขาสอนให้เราเป็นมนุษย์ แล้วพอเราเป็นมนุษย์เราจะเข้าใจตัวละคร เพราะว่าสิ่งนี้คือคีย์หลักครับ
อ่ะ ไม่นะ
ไม่
<coughs> ก็ คล้ายๆที่โปบอก ผมขยายความบอกว่าจริงๆแล้ว คือถ้าเราจะนิยามว่าซีรีส์วายหรือไม่วายหรือซีรีส์ซีรีส์ผู้ใหญ่หรือเด็กจริงๆก็แล้วแต่คนจะนิยามแต่สุดท้ายผมคิดว่าต่อให้นิยามหรือไม่นิยาม ความแตกต่างมันก็คือสิ่งที่สวยงามคือถ้าไม่มีซีรีส์ที่กล้าแสดงออกแบบนี้ ก็ไม่ทำให้วงการมี choice สำหรับคนดูให้ดูหลากหลายแบบนี้นึกออกไหมครับจริงๆแล้วผมว่า key ที่ผมบอกไปเนี่ยผมว่าคือการกล้าแสดงออกมันทำให้ ผมว่าทุกคนถ้ากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะแตกต่างกล้าที่จะทำอะไรในสิ่งที่ เราคิดว่าเราทำดีออกไปแล้วเนี่ยยังไงก็มีเสน่ห์ เราไม่ต้องไปคาดหวังหรอกว่าเสน่ห์มันต้องมาจาก คนต้องชอบนะแต่ว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบการได้ทำงานดีๆออกไปผมว่าเท่านี้ผมก็
อืม
happy มากๆแล้ว
ใช่ผมผมเคยพูดกับพี่ปอแล้วก็พูดกับ ทีม Be On Cloud คำหนึ่งว่า คือการเล่น KinnPorsche จบเนี่ย สำหรับผมอ่ะผมสามารถเลิกทำงานไปเลยทั้งชีวิตได้เลยอ่ะแบบว่านอนอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่ทำอะไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวโปไม่ไป World Tour แล้วนะครับสวัสดีครับ
ไปครับผม <laughs> ยังไปอยู่ยังไปอยู่
แซวแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
แต่แค่แบบให้เห็นภาพชัด
ไอ้อย่างเดือนนี้มันเป็นเดือนของ Pride Month นะคะเรื่องความเท่าเทียมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยซีรีส์ของเราก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกกระบอกเสียงที่จะสามารถสื่อสารออกไปได้เราอยากจะสนับสนุนอ่าความ
ครับ
Pride Month หรือว่าแบบ แอล จี บี ที คิว ยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็แน่นอนความความผมต้องบอกอย่างนี้ความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากเราควรจะมองให้เขาเป็นสิ่งที่สวยงามพูดถึงในเชิงนิตินัยที่มา support ความรักแล้วกัน ผมเชื่อว่าหลายๆหลายๆอย่างที่สังคมมีเนี่ยควรจะมี part ของนิตินัยที่มา support เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่เพื่อนเขาคือคู่ชีวิตคู่รักอย่างเงี้ยครับการที่คนอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะอยู่ใน แบบไหนที่คนนิยามเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้ว เราไม่รู้ดีเท่าเขาสิ่งที่เขาควรจะได้รับคือคืออิสระทางการตัดสินใจทางความคิดและที่สำคัญเรื่อง Pride Month ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ สังคมวงกว้างทั้งในและต่างประเทศให้ให้ให้การ support ที่เยอะขึ้นซึ่งผมรู้สึกดีรู้สึกดีเพราะว่าจริงๆแล้วผมเห็นเรื่อง Pride มาตั้งแต่ผมเด็กๆคือเมื่อก่อนดูสารคดีนะครับแล้วเคยเห็นวงดนตรีพอลแมคคาร์ทนีย์อะไรอย่างเงี้ยเขาถือธงถืออะไรอย่างเงี้ย เราตอนเด็กเด็กมากๆแล้วห้าหกขวบเรายังไม่เข้าใจแต่พอโตขึ้นมาเรามีเพื่อน ต่างๆนานาเราเข้าใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้แหละที่คือสิ่งที่เราควรจะเปิดรับเปิดกว้างแล้วไม่ต้องมาแบบ นึกออกไหม จริงๆผมว่าความแตกต่างคือสิ่งที่สวยงามครับ
ใช่ เพราะว่า เรื่องเราคือแกนหลักที่เน้นอ่ะแล้วพูดกับนักแสดงทุกๆวันคือ เขา happy ที่นักแสดงทุกคนแตกต่างกันหมดไม่มีใครเหมือนใคร
อืม
แล้วก็จริงๆ แอล จี บี ที เอ่อ แอล จี บี ที คิว พลัส เขามีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเขา เขาแค่อยากใช้ชีวิตเป็นเป็นปกติ
อืม
คือถ้าในเชิงนิตินัยเหมือนที่พี่มายว่าเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามันมีขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทำให้เขาแบบซื้อบ้านร่วมกันได้
อืม
สามารถทำธุรกรรมร่วมกันได้แล้วเพราะว่า
อืม
มันมีความสุขทั้งเขาและเรา เรามีความสุขที่เราได้เห็นคนมนุษย์คนหนึ่งมีความสุขอะโปคิดว่า พวกเรา support นะ
สุดท้ายอยากจะให้ทั้งคู่ขอบคุณกันและกันค่ะที่จับมือพากันเดินมาถึงทุกวันนี้ได้
<laughs> ยากสุดเลยนะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น ก็ เอ่อ คือผมเป็นคนขี้เขินนะเนาะแล้วเวลาขอบคุณผมจะขอบคุณทางอ้อมอ่ะถือเป็นโอกาสที่ดี ก็ต้องขอบคุณโปมากๆอีกอีกอีกครั้งหนึ่ง ก็จริงๆแล้วถ้าไม่มี partner ที่ดีไม่มี คนที่ส่งเสริมกันอยู่ข้างๆมันก็คงไม่พาให้ให้ให้ผม ได้ทำได้ส่งงานออกไปได้ดีขนาดนี้ให้คนดูได้รับรู้ถึงความรู้สึกดีๆความสนุกผ่านเรื่องและที่สำคัญคงไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขมากขนาดนี้ถ้าไม่ใช่โป คือเราเคยจินตนาการเนาะแต่เราก็นึกภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงครับต้องขอบคุณโปมากจริงๆโอ๊ยปากแข็งเขิน
ครับ จริงก็คล้ายๆพี่มายว่าคือถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มายก็คงนึกภาพตัวเองไม่ออกเลยจริงๆ อ่าโปไม่ใช่พวก แสดงออกมากเท่าไหร่ โปไม่ใช่คนที่แบบว่า ต้อง รักที่จะแสดงอะไรต่อหน้าใครอะไรเงี้ยแล้วพี่มายเขาหรือทางทีม Be On Cloud ก็เชื่อแบบเดียวกันว่าอยากให้ทุกอย่างมันเรียลมากๆอยู่รู้สึกไงกันก็ ให้มันเป็นแบบนั้นออกไปไม่ได้จำเป็นต้องพยายามทำอะไรอะไรเงี้ยซึ่ง <coughs> อันนี้เป็นสิ่งที่แบบขอบคุณพี่มายแล้วก็ขอบคุณทีม Be On Cloud ที่เห็นตรงกันทำให้พวกเราแบบรู้สึก มีความสุขในทุกๆวันที่ ลืมตาขึ้นมาเลยครับก็ขอบคุณทั้ง Be On Cloud และพี่มายครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเด็กๆ